องครับ
สีเหลืองทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เออ
แต่มันมีหลายพันธุ์นะเหลืองมันก็มีหลายพันธุ์
ผมก็ปลูกไว้เหมือนกันนะเลมอนอ่ะ
ฝั่งนี้มันเป็นพันธุ์ที่แบบเอามาจากเมืองนอกมันก็เลยไม่ค่อยโตในบ้านเราเท่าไหร่
อ๋อพอ ที่บ้านปลูกมาเยอะเนาะพอมันโตมันงามมากเลยแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะไปกินไปทำอะไร
<laughs> แต่เดี๋ยวผมขายอยู่โลละ80ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ยมันต้องคือเรียกมันมีราคามีอะไรไง
ใช่ขายโลละ8อันนี้อีกพันหนึ่งอันนี้พันธุ์อัสสัม
ครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ขายได้แล้ว
เดี๋ยวนะพี่ อันนี้คือ มีคนนำเข้ามาขายกิ่งพันธุ์แล้วเราไปซื้อมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ใช่ครับ
ผมก็ซื้อมาแบบนั้นแหละ
เออ
ที่เขาขายต่อซื้อสะสมไว้ประมาณนั้น
เออเออ
เอออย่างต้นนู้นไอ้ต้นนู้นลูกกับต้นนี้ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ อัน
อ๋อ
นี้พวกริมสามสี่ต้นนี้น่าจะเหมือนกันแต่ข้างในที่เป็นลูกกลมๆไปเนอะอันนี้ก็อีกพันหนึ่ง
ครับ ส่วนใหญ่เป็นไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าจุดไหนครับเป็นร้าน กาแฟหรือว่าพวกร้าน
ผมไปขายในกรุงเทพ เป็นร้านอาหารนะครับ
อ๋อ ขายในกรุงเทพอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ครับเป็นร้านอาหารนะครับ
ถ้ามีในกรุงเทพร้านอาหาร
เขาอย่างเริ่มแรกเขาก็ซื้อผักผมก่อนแล้วอย่างอื่นก็เอาไปอย่างอื่นเห็น
อ๋อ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 
เขามีใช้อันนี้ก็เอาไปให้เขาให้ทดลองใช้ก่อนอะไรบ้างครับ
จริงๆ จริงๆ ในอนาคตต่อไปมันจะไม่พอเลยนะคืออันเนี้ยขอให้มีของใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ผมว่าแล้ว
<laughs>
นะผมต้องไป
อันนี้ผมเก็บไปอาทิตย์ที่แล้วครับ
ผมต้องไปปลูกมาแล้วแบบเนี้ยเดี๋ยวผมมาเข้าขากับพี่เนี่ยนะ เดี๋ยวไปดูผักสลัดต่อครับ
<laughs>
ขอถ่ายวิดีโอไว้นิดนึงโอ้ยวิวดีด้วยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวชื่อเพจชื่ออะไรนะพี่
forte farm
forte farm นะครับ forte farm อยู่ตรงข้าม
ครับ
วัดหนองหอยเนาะ
ครับ
วัดหนองหอยแล้วก็ร้านคาเฟ่กังหันลมเนี่ยโอ้โหวิว
กังหันคาเฟ่
กังหันคาเฟ่จริงๆอ่ะวิวสวยกว่ากังหันคาเฟ่นะ
ใช่ครับเพราะผมออกมาไกลปุ๊บจะได้ภาพกว้าง
ใช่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 
<laughs> เห็นวิวกังหันด้วยครับ
ที่ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวไปดูผักสลัดแป๊บนึง ผักสลัดนี่ พ่นน้ำหมักอาทิตย์ละ2 ครั้ง
สองครั้งครับ
ครับ ใช้ตามอัตราส่วนที่เราแนะนำไหมหรือว่ามีปรับ
นั่นเลยตามนั้นเลยครับ
ใช้
ตามนั้นแต่ว่ามันของผมนะน้ำหมักจะมีอยู่สองแบบ
ที่ตามสูตร อ่ะ
ปลูก1 อาทิตย์ผมจะลดหนักไอ้นี้จะใส่เข้มหน่อย ใส่เข้มหน่อย
หมายความว่าลดหรือว่าพ่น
ลดเลย
อ๋อลดเลยใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ลดดินเลย ลดดินเลยครับ
ลดดีเลยก็มีน้องน้องที่ผมบอกเมื่อกี้
ครับ อ่าฮะ
เขาผสมน้ำลดเลยนะเขาไม่ได้พ่น
อ่าครับ ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยอันเนี้ยผมปลูกได้ อาทิตย์กว่าๆใช่ไหมครับพอได้อายุ1
ครับ
อาทิตย์เนี่ยผมก็ลดเลย อันนี้ก็เรียกผมเรียกว่าลดหนักก็
อ๋อ
ความ มันก็ความเข้มข้นก็จะสูงหน่อย
โอ้โห
เนี่ยเพิ่งลดไป2-3
คือ
วัน
เอาจริงนะ
ครับ
ดินเนี่ยโคตรเทพเลย คือต้นไม้มันจะไม่โตได้ไงดูแบบ โอ้โหมันรากมันไปได้แบบนี่เลยอะ
ครับ เดี๋ยวพอลดปุ๊บเนี่ยเห็นผลทันทีเลยนะ
ครับลดแล้วแบบขยายเลย
<laughs> ใช่ครับเห็นผลทันทีวันสองวันเนี่ยรู้เลยแหละครับ
อ่าอ่า อ่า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  อันนี้คือ
ไออันนั้นผมจะปลูกแตงโมครับอันเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนก็ได้อันนี้กำลังต้นโตแล้ว
โอ้โหโครงการเหมือนกับลูกค้าที่ เพชรบุรีเลยเขาจะปลูกแตงโมเขาเรียกเหลี่ยม
ครับอันนี้คือพออันนั้นลดหนักแล้วก็อันนั้นอาทิตย์ลดหนักแล้วหลังจากนั้น
อ่า อันนี้คือชุดเล็กอันนี้เป็นชุดที่โตขึ้น
ใช่ โตขึ้นอันนี้ผมก็อาทิตย์ละ2
อ่ะ
ครั้ง
พ่น
พ่น
พ่นอาทิตย์ละ2 ครั้ง
ครับ วันอังคารกับวันพฤหัส
จนถึงเก็บเกี่ยว
ก็ก่อนเก็บเกี่ยว5 วันงด
งดโอเคก่อนเก็บเกี่ยว5
ใช่ครับ
วันงด
ก่อนเก็บเกี่ยว5 วันงด
ครับ อันนี้เป็น
อันนี้เนี่ยเตรียมที่จะปลูก
เตรียม ที่จะปลูก
ใช่ครับเดี๋ยววันอังคารนี้ก็จะปลูกแล้ว
เอาแค่จริงๆนะบอกตามตรงเลยแค่เตรียมดิน
ครับ
แล้วแค่มาทำเงี้ย นี่ต้องใช้ปั่นกี่รอบครับดินเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ครับ
เยอะนะ เยอะมัน ไม่ใช่ง่ายๆนะคือแบบ
<laughs> ครับ
มันไม่ใช่แบบพื้นดินที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เราต้องปั่นมาแล้วก็มาเตรียมดิน
เนี่ยมันก็จะก็เป็นอันนั้นผมตัดอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
อันนั้นตากดินอยู่ นั่นตัด อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อนี่ต้องตากไว้ก่อน
ตากให้มันแห้งก่อนครับฆ่าเชื้อโรคอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
กลับดินพลิกดิน
โอ้ยกว่าจะได้ผักอินทรีย์มาเนี่ย
อันนี้เตรียมเพราะนั้นอย่านั่นราคาผมเลยครับ
โอ้โห ไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
<laughs> พวกเขาให้ซื้อสีเมืองราคาแค่นี้เอง
ใช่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 
อันนี้ราคาที่อันนี้แปลงที่จะตัดวันนี้ครับเดี๋ยวออกมาข้างๆนี้ก็ได้ครับ
อ๋อครับ
นั้นแต่ละ
แล้ว ผมถามวิธีการจัดการพวกหนอนแมลงพวกไรพวกอะไรทำไงพี่แต่ละคนจะมีสูตรไม่เหมือนกันหรอกผมว่า
ผมใช้ BT กับไตโคเดอร์มาส่วนมาก
BT กับไตรโคเดอร์มา
ใช่ครับ ก็ถ้าแบบหน้าฝน เนี่ยก็ต้องใช้ไตโคเดอร์มาเยอะหน่อย
ครับ เออมีที่ลูกค้าที่เจ้าสำราญอีกเขาแนะนำอันหนึ่งเขาใช้ไอตัวจุลินทรีย์สีแดงอะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมไปด้วยเขาบอกใช้แทนไตรโคเดอร์มาได้เยอะเลย
ใช่ ครับ อ่า อ่า
ครับ
ก็อาจจะซื้อ
เขาบอกว่าไอ ไตรโคเดอร์มาปัจจัยในความแข็งแรงมันอะน้อยแต่ไอตัวนั้นอะตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเวลามันไปมันก็กิน
อ่า เนี่ย เขียวๆเนี่ยไตโคเดอร์มา
โอ้ย
ผมลดพร้อมกับ น้ำหมักลดหนักไอ้ครั้งแรกอันนี้นะครับอันนี้เขียวๆเนี่ยไตโคเดอร์มา
โอ้มันมีเยอะมากๆเลยนะถ้าเห็นเขียวอย่างเงี้ยนะ
ครับก็ ถ้าเขียวอย่างนี้ก็นั่นได้สบายใจได้ครับ
โอ้ย โอ้ครับ
เนี่ยนี่พอหน้าร้อนแล้วอันนี้สีแดงนี่จะโตช้าหน่อย
อ่าเมื่อวันก่อนแกก็บอกว่าถ้าเป็นหน้าร้อนอ่ะต้นไม้ทรงพุ่มมันจะโตช้า
ครับ ใช่ครับ
แกว่าไอ้พ่นน้ำหมักไอ้ช่วยได้เยอะเลยมันทำให้ยืดขึ้นจากปกตินะก่อนนะ
ใช่ใช่ครับ เนี่ย วันหลังผมต้องเปลี่ยนไปปลูกตรงกลางแล้วไม่ปลูกข้างแล้วอันนี้พอแดดมันส่องเยอะ
อ่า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 
แล้วก็อาจจะต้องใช้สแลน
มันเหมือน
เริ่มใช้สแลนละ
แดดอะไปกดไม่ให้มันนี่นะใช่ใช่อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพอหน้าร้อนนี่ก็เริ่มใช้สแลนละ
ครับอืมอืม โอ้นี่ต้องผ่านประสบการณ์เท่าไหร่ถึงคือเขาเรียกว่าแค่ปลูกผักต้นเดียวนะหนอนแมลงมันก็เข้ามาเล่นงานไอ้นี่
เนี่ยช่วงพอฝนตกปุ๊บนี่ต้องกันมันกันหนอนแล้วครับหนอนจะมาทันทีเลยครับ
เออ
<laughs>
หนอนก็มีก็บีทีเป็นหลักใช่ไหมครับ
ผมใช้ BT ครับ ใช่ครับ
บีทีบาซิลัส
ใช่ครับ BT บาซิลัส
อืม
อันนี้ นี่ butterhead ครับ
อันนี้ใกล้ใกล้จะเก็บยังครับ
เนี่ยตัดวันนี้เก็บวันนี้เลยครับ
เก็บวันนี้ เก็บวันนี้โอ้ย โอ้ยมันเหมือน
ดอกกุหลาบ
นี่ มันไม่ได้ปลูกเป็นโรงเรือนชัดเจนแต่มันสามารถทำได้สวยขนาดนี้เนาะ
<laughs> ครับ
เขาเรียกว่าเป็นโรงแบบ
เพราะว่าผักสลัดอะมันชอบโปร่งๆครับมันไม่ชอบอยู่ในโรงอย่างเดียวนะ
อ่า ไม่ชอบอยู่ในโรงอย่างเดียว
ใช่ครับมันต้องมีอากาศถ่ายเทครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ต้องมีอากาศถ่ายเท ถ้าแบบถ้าอะไรอบอ้าวเนี่ยมันจะไม่ชอบ
แต่ว่าไอ้เขาเรียกองค์ความรู้พวกนี้มัน ไม่ได้เรียนวันสองวันนะ
ครับ
ผมเห็นมาหลายคน
อันนี้ฟินเลย์ครับ
โอ้ฟินเลย์ก็สวยมากเลย
ที่ไหนที่อื่นเนี่ยไม่มีใครปลูกแล้วครับช่วงนี้ เพราะว่ามันจะไม่โตแล้ว
มันจะไม่โตแล้ว
พอ มันจะโตเฉพาะช่วงหน้าหนาวครับ
เออถ้าเท่าที่ผมดูนะตอนเนี้ยผมนี่ได้เลยคือสูตรดินเนี่ย
อืม ครับ <chuckles>
มัน ไม่ดูสิผมว่ามันนี่มากเลยอ่ะ มันเหมาะสำหรับการให้ผักนี้โตมากแต่ก็ไอ้นี่เนาะปุ๋ยเนาะที่ทำนะ
ครับครับ
ปุ๋ยที่หมักที่ทำได้ด้วย
อ่าฮะ
ครับ อ่ะเป็นตัวส่วนประกอบเยอะ
ก็
ก็
บางทีลูกค้าผมมันต้องการผักหลายๆอย่างแปลงก็ปลูกหลายๆอย่างผสมกันนะ
ปลูก ก็คืออาทิตย์หนึ่งไปส่งรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
ไปส่งเองเลย
ก็ผมเอาเข้าไปกรุงเทพก่อนแล้วก็ไปแพ็คตามออเดอร์คนนี้ 4 โลตรงนี้5โลอะไรเงี้ยก็แพ็คตามออเดอร์อีกทีแต่ตอนนี้คือตัดแล้วก็แพ็ครวมก่อน
แพ็คตามออเดอร์ อ๋ออ๋ออ๋อครับ อ๋อแพ็คตามออเดอร์แล้วก็นี่ไป
ยังไม่สามารถแยกได้อันนี้
มัน
cos ครับเนี่ยมันจะเป็นห่ออย่างเงี้ยแสดงเนี้ยสวยครับ
อ๋อครับ
นี่ห่ออย่างเงี้ยแสดงว่าสวยจะออกมา
ครับ
ครับอันนี้เป็นที่นิยมมากครับ เขาไปกินพวกเนื้อพวกสเต็ก
แล้วไปห่อใช่ไหม
ใช่เออไปห่อครับ
อ้าว ไปห่อใช่ไหมครับเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ใช่ใช่ครับ ใช่ไปห่อ
ตัดมาปั๊บแล้วห่อ
พวกเนื้อสเต็กไอ้หรือหมูกระทะเลยครับวัยรุ่นก็หมูกระทะ
ถ้าเราเห็นอย่างนี้มันก็ เต็มใจที่จะห่อนะมันน่ากินเนาะ
เออ เออครับ
ใบมันน่ากิน
โดนแดดแล้วมันใสๆเลยครับ
มันไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป
<chuckles> เออ
โอ้ย เจอแหล่งผักปลอดสารพิษแล้ว Forte Farm ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ
F F R F O R T
FORTE ครับ
T E ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ Forte Farm
FOR
โอ้อยู่ตรงข้ามที่นี่เลย
กลางทางนะครับกลางทาง
เผื่อ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากได้ผัก เอาไปกินก็ แต่ว่าตอนนี้น่าจะผลิตยังไม่พออยู่มั้ง
<laughs> ถ้า
อันนั้น
มาวันเสาร์วันที่ผมตัดแบบนี้ครับก็นัดได้เลยครับมีเลยครับ
ครับ แต่ว่า แล้วแผนในอนาคตล่ะครับว่าจะ พัฒนา ต่อไหมหรือว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วพอแล้ว
ครับครับไอ้ผักสลัดอ่ะก็ ก็ดูตลาดนะครับถ้ามันยังต้องการเยอะ ผมยังมีพื้นที่เยอะ
มีพื้นที่เยอะที่จะขยาย
<laughs> ขยายครับอันนั้นผมก็วางแผนไว้แล้วว่า
อ่า
อนาคตถ้า อะไรที่มันขายดีหรืออันนี้มันทำเราทำแล้วมันขายได้แล้วค่อยๆขยายไป
อ่า ค่อยขยายไปเรื่อยก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรมาก
ใช่ครับ ไม่เร่งรีบครับ
เพราะจำนวนคนอะไรด้วย
จำนวนสร้างฐานลูกค้าก่อน
สร้างฐานลูกค้าก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าเอาจริงตรงเนี้ยแลนด์มาร์กตรงเนี้ยมัน ผมว่าน่าจะบอกเป็นเกือบจะบอกว่าเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยเพราะตรงนั้นมันก็ปิดอยู่
ครับ
แล้วตรงเนี้ยอยู่หน้าองค์พระเลยแล้วก็ฝั่งนี้วัดหนองหอยใช่
ผมพาหันมาทางนี้พอดีครับ ครับ
แล้วก็มีตรงนี้อีกลูกหนึ่งเขาอีกลูกหนึ่ง
เขาเรียกเขาประมาพิไทยครับ
ครับเขาเลยนะพี่
เขาพระประมาพิไทย
เขาพระปรมาภิไธยนี่วัดหนองหอย
มีพระจปรอยู่บนยอดครับ
แล้วไอ้ตรงเนี้ยวัดเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นวัดอะไรหรือว่าพระอะไรครับองค์ประธานพระเนี้ย
พระยูไล
พระยูไล
ใช่ที่จริงก็เป็นอันเดียวกับของวัดของหนองหอย
ส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของหนองหอยอ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าเขาแยกสร้างองค์พระไว้ฝั่งนี้ครับ
พระยูไลใช่ไหมผมก็ผ่านหลายรอบแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ครับ หรือบางคนก็เรียกพระใหญ่
ครับแล้ว
ถ้าแบบ
อันนี้จะเมลอนหรือว่าแตงโม
แตงโมครับ
แตงโมไทยเดียนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูแปลงนี้ครับมาดูแปลงนี้ครับ
โอเคอ่ะ เอ๊ะทำไมคิดเหมือนที่เพชรบุรีเขาก็จะปลูกแตงโมเพราะว่าฐานเขาอะมันเหมือนกับว่าเขาสามารถ success เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้อะไรพวกนี้แล้ว เขาก็เลย
แตง โมมันดูแลง่ายกว่าเมลอน
อ่า
รายได้ก็น่าจะใกล้เคียงกัน
อันนี้ถ่ายได้ใช่ไหมพี่ถ่ายได้โอเคครับ
ได้ครับได้ครับผมไม่นั่นครับ
โอเคครับ
อันนี้พอดีผมยังทดลองปลูกอยู่แตงโมนะแต่ว่าอันนี้ไอ้แตงโมเนี่ยผมเก็บไปแล้วเหลือแต่ลูก รอบสองรอบไอ้รอบสามแล้วครับอันเนี้ย
เออเดี๋ยวผมถามนี่เป็นแตงโมพันธุ์อะไรครับของ
ฮันนีมูนครับ
ฮันนีมูนซึ่งลูกจะอยู่ประมาณนี้
ลูกประมาณสัก2.5 โล3 โล
2 โลครึ่ง
3 โล
อ่า
โดยใช้ลูกจริงๆนะที่ใช้ขายอยู่เนี่ย2 โลครึ่ง
ครับ ฮันนีมูนนี่เป็นของ
สีส้ม
ประเทศอะไรครับที่เราพัฒนาเองหรือว่าไม่บางคนก็ปลูกของญี่ปุ่นของอะไรพวกเนี้ย
มัน มาญี่ปุ่นแต่ว่ามันมีคนเอามาปลูกแล้วพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นใช่ใช่ใช่กว่าเขาเอามาสดๆเลยเนี่ยมันยากผมก็ทดลองปลูกเนี่ยดำไดซุนเกะอะไรพวกนี้ดำญี่ปุ่นอะไร
พัฒนาสายพันธุ์ต่ออีกทีหนึ่ง มัน ครับ เขาว่ามันอยู่ที่ไซส์ด้วยอยู่ที่อะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับดำซุนเกะอันนั้นต้องพัฒนาอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่ากว่ามันจะคุ้นชินกับภูมิอากาศบ้านเราอันนู้นเป็นเมืองหนาวมาแล้วบ้านเราในเมืองร้อน
ครับครับ ครับ ครับ อืม
<laughs>
โอ้ย นี่คนทำก็ทำ
อันนี้รอบสองรอบสามเลยแล้วครับ
คนทำก็ทำจริงเนาะ นี่ระบบก็คื
อันนี้ให้ปุ๋ยครับ
อเดินทำระบบไว้
ใช่ครับ
แล้วก็ไปตามนี้
ใช่ครับอันนี้เพิ่งปลูกใหม่ครับอันนี้กำลัง
อันนี้ปลูกใหม่ที่จะขึ้น
ผสมเกสร
อันนี้คือมันจะเขาเรียกอะไรแก่แล้วหรือว่า จะหมดรุ่นแล้วหรือว่ายังไงครับจะหมดรุ่นนี้ใช่ไหม
จะหมดรุ่นแล้วครับ ครับมันจะรุ่นแล้ว
แล้วอันนี้คือมันขายไม่ได้แล้วหรือว่า
อันนี้คงขายไม่ได้แล้วครับ
เรา เพราะว่า
อันนี้แจกกันแล้ว <chuckles>
เพราะว่าเขาเรียกมันไม่สมบูรณ์ไม่อะไรใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ไม่สมบูรณ์เลยเนี่ยมันก็เนี่ยเราก็ต้องมีการปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ
ไม่สมบูรณ์ ครับ
บางทีมันก็ลูกออกมาไม่สมบูรณ์อะไรพวกเนี้ยครับก็ต้องค่อยปรับปรุง
ต้องปรับปรุงหมายความว่าต้องดูสูตรปุ๋ยสูตรดินสูตรอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามันต้อง
ผมว่าตอนนี้ก็คือว่า
สายพันธุ์
สูตรดิน สูตรดินแล้วก็จังหวะเวลาในการให้ปุ๋ยให้น้ำ
อืม ให้ปุ๋ยให้น้ำ
ใช่ครับให้ปุ๋ยให้
การคุมแสง
คุมแสงใช่ครับ
อ่า
คุมคำให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ครับ
เนี่ยอันเนี้ย ช่วงจังหวะผสมเกสรแสดงว่ายังต้องปรับปรุง
ยังต้องปรับปรุงอยู่
ใช่ครับตอนที่มันเป็น
อ่า
ลูกอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยลูกอ่อนๆอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่เป็นลูกอ่อนมาแล้ว
ใช่ลูกอ่อนอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะต้องให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เพิ่งเข้าใจผมก็ทดลองใช่ครับผมเข้าใจเพิ่ง
ช่วงเนี้ย อืม
ทดลองหมด
แล้วอันนี้เป็นมะเขือเทศ
ใช่ครับ
ก็ รุ่นทำรุ่นแรกเหมือนกันหรือว่าทำหลายรุ่นแล้ว
อันนี้รุ่นแรกครับ
อ๋อทำรุ่นแรกเอง
ใช่ครับ ผมก็ <chuckles> ลองดูครับ
แล้วสูตรดินก็คือเป็นสูตรเดียวกับที่โน่นเลยหรือว่าปรับสูตรกับผักสลัดหรือว่าเป็น
ไม่อันนี้สูตรแตงโมครับ
อ๋อที่ทำไว้
สูตรแตงโมใช่ครับสูตรแตงโม
เขาบอกว่ามัน พืช
เพราะว่า
พืชคนละแบบก็จะต้องให้ปุ๋ยคนละแบบอ่ะ
ใช่ใช่เพราะอันนี้ต้องการความร่วนซุยของดินมากกว่าผัก แต่ละวิธีการผสมมันจะแตกต่างกันไป
อ๋อ ร่วนซุยมากกว่าครับ
ใช่ครับ
แล้วระบบการจัดการปุ๋ยคือให้ทางน้ำอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้ครับ
อ่า ผมมี แตงโมเนี่ยผมให้ทางใบบ้างช่วงที่เร่งเร่งดอก
ให้ทำไมคือให้ลูกน้องมาพ่น
ใช่ครับ
อ๋อ
ให้ทางพ่นแต่ว่าโดยปกติแล้วก็อาทิตย์ละครั้งก็ให้ทางดิน
ให้ทางดิน
ใช่ครับ
ให้ทางดินให้ทางดินไป
ให้ทางดิน
นี่ไอ้ มะเขือเทศนี่มัน สมบูรณ์มากนะ
ใช่ครับ <laughs>
สมบูรณ์มากนะคือแบบ ไม่ได้ว่า <laughs> คือผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปในโรงเรือนแบบนี้แต่ว่า
ครับ
รู้สึกมันมีตลาดอยู่แล้วใช่ไหมครับพวกนี้
อันนี้ผมก็ตอนนี้ก็ ทดลองให้เขาไป
คือ <laughs> เวลาผม
เนี่ยนะ
มาถามลูกค้าผมจะต้องถามมีตลาดไหมเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตลาดมันไม่ได้อยู่ที่การผลิตอย่างเดียว
อืม ครับ ก็ ก็ผมง่ายๆก็คือผมก็ดูว่าลูกค้าที่ซื้อผักผมอะเขาใช้อะไร
อืม เขาเรียกเป็นของกินอ่ะ
อ่าใช่
เป็นของกินซึ่งจริงๆมันก็ต้องกินอ่ะ
ใช่ใช่เขาใช้เขากินในพวกนี้โอเคเราปลูกให้
ครับ อืม
เออเราปลูกให้แล้วก็เนี่ยพอเราได้แล้วให้เขาไปชิมก่อน
connection ดีเขาเชื่อถือเราเราก็สามารถที่จะเอาไปเป็นส่วนร่วม
ใช่ใช่ ใช่ เขาบอกว่ารสชาติโอเคก็ชอบแล้ว
ครับ
ขายจึงค่อยขายถ้าเขารสชาติยังไม่ได้อย่างเนี้ย
ครับอืม
ก็ก่อนนั้นไปก็ชิมกันไป
ก็อ๋อครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ว่าคุณทำได้เยอะๆแล้วก็
<laughs> อือฮึ
มันจะสำเร็จนะเพราะมันต้องมีรสชาติอะไรด้วย
ครับ ใช่ครับหนึ่งรสชาติ
โอ้ยแต่ว่ามันผมว่าเอ๊ะมันเหมือนทำไมมันง่ายจังอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ดูทำไมต้นมันแบบ
<chuckles> เนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันนะเฮ้ยทำไมดอกมันร่วง มันเป็นดอกแล้วดอกมันร่วง
อา ครับ
เออมันไม่ติดลูก
อืม
หลังจากนั้นก็ให้น้ำหมักเนี่ย
อา
อาทิตย์ละครั้ง
ให้น้ำหมัก
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวปุ๋ยนี่คือให้น้ำหมักอย่างเดียวหรือว่า
ก็น้ำหมักที่ผมมาผสมแล้วอะครับ
ที่ผสมมาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาใส่เนี่ยครับ
อา แค่นั้นใช่ไหม
ใช่อาทิตย์ละครั้ง
ไม่ได้เติมอย่างอื่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
กับสูตรดินอ๋อ
กับสูตรดินครับ
ครับ เฮ้ยแสดงว่าเอาจริงๆนะวันนี้เป็นข้อสรุปเลยว่าไอ้พวกน้ำหมักที่เป็นอินทรีย์แค่เนี้ย
ครับ
มันแทนปุ๋ยเคมีได้เลยนะ
ผมไม่เคยใช้เคมีเลยครับ
อาคือบางครั้งมันอาจจะยังเป็นบททดสอบอยู่ว่า
<chuckles> ครับครับ
ถ้าเป็นผักสลัดเนี่ยผมไม่นี่หรอกแต่ถ้าเนี่ยอะไรที่มันเป็นลูกขึ้นมาอย่างเงี้ย
เออ ใช่ครับ
มันต้องมีธาตุอาหารเยอะใช่ไหม
ครับ
กว่าที่มันจะสร้างลูกสร้างอะไรขึ้นมา
ผมว่า ที่จริงแล้วเราต้องเข้าใจพืช
อืม
พืชก็เหมือนกับคนนะ
ครับ
มันต้องกินอาหารอะไร
อา
NPK อาหารหลัก
ครับ
เสริมอาหารรองอะไรเนี้ย ทีเนี้ยพอเรารู้ว่าพืชเนี้ยมันต้องการ ธาตุอาหารอะไรช่วงจังหวะการเจริญเติบโตแบบไหน
อา
เราก็ไปดูว่าในแบบเคมีเนี่ย
ๆครับ
มันมีอะไร
อามีอะไรอาๆๆครับ
มีอะไรที่จะมาช่วยตรงนี้แทนที่เป็นสารเคมี
อืม ครับอืม
เราก็ไปหาตรงนั้นมาไปหาตรงนั้นมามาทำมาหมักเองอะไรเงี้ย
ครับ อาๆๆๆ
มาหมักเองแล้วก็ หลังจากนั้นมาทดลองดูให้ เราก็ต้องมาปรับปริมาณกับช่วงจังหวะ
อาๆๆๆใช่ครับอาตรงนั้น
ปริมาณกับช่วงจังหวะให้มากไปใบเบิ้งใบไหม้อะไรเงี้ย
เหมือนกับว่ายิงให้ตรงจุดอะ
ใช่ครับ
ยิงให้ตรงจุด
คือมันนี่ต้องมีตั้งปริมาณและก็ช่วงเวลากับสูตรที่เราผสมแล้วนะ
ครับ ครับ
บางทีมันก็มีสูตรที่เราผสมด้วยปริมาณมันนี้ก็เกี่ยวข้องกันถ้าเราผสมแล้วมันแก่ปริมาณในการให้บางทีมันก็ต้องแบบอ่อนลงอะไรเงี้ย
ครับ เหมือนกับทุกวันนี้เราให้ปุ๋ยเอา NPK มาก็ให้มันดื้อๆงั้นน่ะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่ามันมากเกินไปหรือว่ามันน้อยทั้งๆที่มันต้องการไม่ได้เยอะอะไรเลย
น้อยเกินไป แล้วมารู้ด้วยว่ามันต้องการกินในเนี้ย
อืม
ช่วงเวลาไหนของชีวิตของมัน
ครับๆเออ
เออ
นี่แหละที่ผมแนะนำลูกค้าคือผมมีชุด
<chuckles>
ไอ้ชุดนี้นะไอ้ช่วงที่ทำใบ
เออ ครับ
ไม่ใช่เอาไอ้ช่วงทำใบเนี่ยไปพ่นดอก
ใช่ใช่ครับ
มันก็จะกลายเป็นใบสิถ้าเอาทำใบไปพ่นดอกใช่ไหมครับอา
ใช่ใช่ต้องรู้ช่วงจังหวะช่วงที่เราบำรุงต้นต้องให้อะไรช่วงที่มันออกดอกเราต้องให้อะไรบำรุงผลต้องให้อะไร
ใช่ อืม ครับๆๆอืม ครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮอันนี้คือใช้แค่อินทรีย์อย่างเดียวสามารถจัดการตรงนี้ได้หมดอันนี้ก็ถือใกล้เวลาใกล้แล้วนะครับเนี่ยเพราะว่ามันเริ่ม
ใช่ครับ ใช่ ได้ใช้เนี่ยเดี๋ยวบ่ายๆผมก็มาตัดไปส่งต่อแล้วครับ <laughs>
จะได้เก็บเกี่ยว อ๋ออันนี้ก็คือเริ่มมีตัดไปบ้างแล้ว
ใช่ครับ
เริ่มมีตัดไป
เริ่มมีตัด
คือมะเขือเทศนี่คือเราตัดไปเรื่อยๆจนมันหมดรุ่นแล้วก็ต้อง
นู่นนะส่งถึงนู่นนะครับ <laughs>
อ๋ออันนี้กี่อายุกี่วันแล้วครับที่มาได้ขนาดเนี้ย
หลังผมปลูกหลังปีใหม่นะครับ
หลังปีใหม่
ก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆ
2 เดือนกว่า
ครับ
พอมันโตขึ้นสะสมอาหารไปเรื่อย
ใช่ครับ
ก็เก็บผลผลิตไปเรื่อย
ใช่ก็เก็บอันนี้แค่นี้ก็ช่วงเก็บผลผลิตแล้วครับ
ครับ
<chuckles>
แล้วพวกหนอนแมลงครับจัดการยังไงเหมือนกัน ไตรโคเดอร์มาหรือว่าแทบจะไม่มี
อันนี้ ไม่ยังไม่เจอหนอนนะแต่อาจจะเจอเนี่ยไอ้พวกเรียก
ครับ ใบหงิกพวก
เขียวเขียว
เขียว
อะไรนะ
อาจจะผิดปกติจากรูปในแร่ธาตุนะ
เออ เออใช่ใช่ใช่ผมลืมธาตุ
ธาตุแต่ว่าพวกหนอนแมลงเรายังไม่มี
ไอ ไออันนี้ผมก็ยังใจแข็งไม่เอามันทิ้ง
ครับ
ผมก็ลองใส่ไซโคเดอร์มาอะไรพวกนี้ลงไปดูว่ามันเอาอยู่หรือเปล่าหรือถ้าใช้พวกบาซิลัสอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับครับ อืม
ลองฉีดดูว่า
อาจจะเป็นพวกไรเล็กๆหรืออะไรพวกนี้
เออใช่ใช่ลองฉีดดูว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่าตอนนี้ทดลองอยู่
ครับ อืมอืมอืม ครับ
แต่ไม่ตัดปกติแล้วถ้าเจอแบบนี้เขาจะตัดทิ้งกัน
อืม
ผมก็ทดลองดูเนี่ย
ทดลองดูว่าถ้ามันเอาอยู่ก็จะดีมาก
ใช่ครับ
ดีกว่าเราไม่ได้ทดลอง
ใช่ครับเนี่ยใบล่างๆเนี่ยมัน
อืมอืมอืม
ใบหยิกกันพวกเนี้ย
อ๋อครับ
ลาเขียวเนี่ย
ครับ
เนี่ยเป็น
อ๋อ
ใช่ครับลาเขียว
อื้อฮือ แล้วพื้นที่นั้นยังเหลืออีก
ครับอันนี้ก็อนาคตจะทำอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ
โอ้โฮ พื้นที่เหลืออีกเยอะมากเลย
<laughs>
ซึ่งจริงๆผมว่ามันดีมากคือแบบไม่ต้องขยับเยอะ
ครับ
พอเขาเรียกว่าฐานไม่แน่นมันก็ มันกลวง
คือทำเกษตรนะครับมันก็มีขึ้นมีลง
อืม
พืชชนิดนี้ช่วงนี้ขึ้น
ครับ
แล้วสักพักมันก็ลง
ลดลง
แล้วก็มีพืชชนิดไหนขึ้นมา
อาๆๆ
เหมือนกันครับเหมือนกันถ้าเราไปอยู่ช่วงที่มันขึ้นสูงสุดแล้วไปลงตรงนั้นนะครับเราก็
ครับ ตาย อา
ติดดอยอย่างเดียว
กล้วยด่างกล้วยด่าง
ใช่ครับเออเออใช่ครับพวกด่างอะไรพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยบอนด่างอะไรเนี่ย
กล้วยด่างติดดอย <chuckles> ใช่ๆๆๆๆใช่ๆๆครับ
ติดดอยอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเทรนด์มันอ๋ออันนี้กำลังมาเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่มัน
ครับ ครับ
เรื่องกำลังมา แล้วพอมันเริ่มติดดอยเรารู้แล้ว เห็นว่าพอตลาดทั่วไปคนประชาชนทั่วไปเริ่มทำเนี่ย
ครับ
นั่นแสดงว่ามันถึงจุดสูงสุดแล้ว
มันถึงจุดสูงสุดแล้ว
มันถึงจุดสูงสุดแล้วเพราะว่าที่ว่ามันจุดสูงสุดเพราะคนทำจำนวนมากปุ๊บ
มันเยอะแล้ว
มันจำนวนมากปุ๊บพอออกมากปุ๊บ
ครับ
ก็แข่งราคากัน
ครับ
<chuckles> ราคาก็ตกทันทีเลยอินทผลัมอะไรพวกเนี้ย
ครับ อยู่ในยุคแจกจ่ายแล้ว
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับใช่ใช่ครับผมไม่รู้เรื่องนะแล้วแต่ผมสังเกตดูเกษตรอะมันก็จะมีพืชชนิดใหม่มาขึ้นสูงสุดแล้วก็ลง
ครับจะอยู่เข้าเวฟ5แล้ว เวฟ5 <laughs> ครับ
<chuckles>
ก็จริงๆมันก็เหมือนกันทั้งหมดก็คือมันเขาเรียกเป็นจิตวิทยามวลชนอะนะ
ครับ เออใช่ครับ
ครับจิตวิทยามวลชนใช่ เออ ดีเลยดีเลยแล้วแบบนี้ช่วงนี้ถือหุ้นไว้ได้ไหมครับ
ไม่ถึงไม่ถึงที่นี่นะครับที่ไหนครับถือหุ้น
ไม่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้ถือว่าไหม
ก็มีบ้างครับแต่ว่าผมซื้อไว้นานแล้วครับสมัยหนุ่มๆครับ <chuckles> ไม่ได้ซื้อไว้
<chuckles> เออเขาเรียกว่า ไอ้ถือต้นทุนต่ำเพราะตอนนี้มันลงมาเยอะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ผมถือไว้ตั้งแต่700 800ครับไอ้ช่วงโควิดที่มันลงไปเยอะ
อ๋อ ครับเซ็ตใช่ไหมพี่
ก็ช้อน นะใช่ครับ
อ๋อครับ
ก็ช้อนไว้เยอะครับ <laughs> รู้ว่าเดี๋ยวโควิดมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ
เยี่ยมเลย ใช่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  โอเคเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนครับ
ครับ
ครับครับ